ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง บีมTV เซน CHANNEL นะครับวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกมรถนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนรถก่อนนะครับ คือผมมีแค่แลมโบกินี่แล้วก็รถกระจอกกระจอกคนนี้นะ เท่จ้าจ้าดา โอ้โหข้างหลังแล้วก็มี มาแต่งนะผมแต่งเป็นสีฟ้า FC พี่เนียม ดูไม่มีป้ายทะเบียนด้านหน้าด้วย เฮ้ยมาซูมได้ด้วยว่ะ ข้างหลังก็เป็นท่อสี่ท่อ เชด พี่เนียมซื้อรถแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย บอกเลยว่าจีเนี่ยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปขับกันเลย ก็เราดำเนินการนะครับ อาจจะแหลกนิดนึงแบตจะหมดแล้วนะครับ ผมพาขึ้นทางเขาได้ แล้วผมเป้าหมายของผมคือไปสนามบินนะครับ เวลาไปมันก็จะมีแบบเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู1 2นี่นะครับ เกมนี้โหลดใน Play Store นะครับผม ไป นี่คือมุมมองที่หนึ่งนะ ก็ไปกันต่อเลย เวลาไปก็ไปทางนี้นะครับ มาแต่งนี่โหดเกิน เฮ้บินได้ ก็สามารถซ่อมได้นะ รีบไปดิหนูรู้จักคนดังปะเนี่ย โอ้คนดังชนรถกระจก เรียกข้างหน้าเป็นไรไหมโอ้ ขอโทษครับ ผมจะขับรถโดยการมาระมัดระวังนิดนึง อ้าวมาชนผมทำไมวะเนี่ย เฮ้ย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  รู้เปล่าผมเป็นใครอ่ะ เดี๋ยวชนตายเลย โอ้ยแหลกแหลก อาจจะแหลกนิดนึงนะครับทุกคน ปูนปูน เดินไปทางนี้ดูสิ คือทางอะไรอ่ะ ที่นี่มาสนามบินโห ก็จะมีโหมดดิฟด้วยนะครับ เดี๋ยวจอดรถรอแฟนก่อน รถมันดังไป โอเค ก็ข้างในก็ ประมาณนี้ครับทุกคนแล้วผมจะรีวิวรถก่อน โอเค ไปเลยป่ะ ไม่ต้องรอแม่งมาแล้ว เล่นแม่งเลยไหม ก็รถคนดังมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเคเดี๋ยวขับรถเข้าเมืองกัน มันมีอีกนะครับทุกคนดูดิปัง โอเคขับไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เฮ้ย อ้าว โดนลุงเฉย หลังคาบ้านใครอะครับเนี่ยเฮ้ย ขอไปเปลี่ยนรถ ลัมโบกินี่ก่อน ผมรู้ต้องเปลี่ยนนะ แต่ว่ามันเป็นลำเลียงไหนครับ พี่เนมบอกคุณพี่เนมโง่ครับเป็น โอเคเจอแล้ว ขับป้าย โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน ลัมโบกินี่กันเลยผมได้ทำการแต่งมาเรียบร้อยแล้ว ผมแต่งก็เยอะพอสมควร ขึ้นอะไรมาเนี่ย โอเคป่ะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับ ผมพูดแบบนี้มาหลายคลิปเนี่ย ดูตรงล้อทุกคน ดูล้อทุกคนนี่ โอเคก็ ดูภายในรถก่อนครับ มันก็เหมือนคันแล้วแหละ จะเรียกทำไม ก็ จะเป็นทำนองนี้ครับไป คลิปที่แล้วผมก็ได้ทำการแบบ อะไรนะคือรีวิวของเล่นไป เฮ้ยเลี้ยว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 เฮ้ย ขับมาเพื่อซุปเปอร์มาร์เก็ตแฮ่ พี่ครับ ขอ อันเพิ่มครับ เฮ้ยมึงจะทำไมมึงจะทำไม เนี่ยรู้จักแลมโบกินี่ไหมโอ้ ไปชนรถบ้านเขา ชาวบ้าน แลมโบกินี่ก็ จะเป็นทำนอง เมื่อกี้ก็ผ่านไม่แค่กี่วิเองนะเนี่ยรถพังแล้วอ่ะ รีบขับดีกว่า นี้ขับไป ขึ้นเขาดีกว่า ไปทำสนามบินแป๊บนึง ผมไปทางสนามบินแล้วครับทุกคน จะไปขึ้นเขาอ่ะอ้าย อันนี้ไปรับแรงเรา โอ้โห แบบมาเลยนะ โอเคไป มันก็มืดแล้วนะครับทุกคน มันลงจากรถไม่ได้ด้วยสินะ อุ้ยเหล็ก โอ้ยดีมากๆเลย นะทุกคน ใครก็ได้ เอ้ยกดผิด มันสามารถกดปิดเพลงได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอ แล้วคนนี้เท่อยู่นะเนี่ย ถ่ายรูปไปเป็น ที่ระลึกหน่อย เอาเป็นสักตอน ค่ำๆแล้วกัน เอาเป็นตอนเย็นๆ โอเค โอเคแป๊บนึงนะทุกคน โอเค ก็ไปต่อเลย เดี๋ยวผมเอารถคันนี้ไปดีกว่า วัดแตงดีไหมเนี่ย วัดแตงผมก็ไม่มีปัญญาเติมนะทุกคนแฮ่ล้อเล่น โอเคไปทำภารกิจกันต่อเลยนะครับทุกคน ทาดับทาดับทาดับทาดา เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปขึ้นเขานะ ก็ไปทางเดิมที่เราจะไปสนามบินกันเลย มันก็ทางเดียวกันนั่นแหละทุกคนเอาแต่แค่ ผมค่อยเล่าแล้วกันไป ก่อนเลย นี่ขับรถให้ดีที่สุด ที่จะทำได้ นะครับ มาชนผมเนี่ยเรียบร้อยนะทุกคน ผมชนกลับนะ ผมก็จะไปขึ้นเขา โอ้ยเฮ้ย บอกว่าผมจะชนกลับใช่ไหมไม่หรอก <laughs> โอเคเดี๋ยว ขึ้นเลย อันนี้ไม่ใช่ทางถนนนะครับ เป็นทางเขา ก็ขึ้นจริงๆผมน่าจะเอารถคันนั้นมานะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนเห็นอัตเตอร์บอร์ดแหละ เฮ้ยรถติดว่ะ เจอแล้ว พี่เนม รถหน้ายับเยิน ยังไงครับทางนี้ เขาบอกว่าเป็นทางลัดของป่าอเมซอนแฮ่ ก็ค่อยๆไปนะครับ เอามาขึ้นเขาบางทีมันต้องขึ้นแบบ จริงๆจังๆอ่ะทุกคนโอเคถึงแล้ว โอเครีบลงดีกว่า โอ้ย ขับผิดทาง รีบลงดีกว่าเดี๋ยวสุดแมป ทุกคน ได้ยินเสียงเด็ก ผมได้ยินเสียงเด็กอ่ะ เด็กบ้าครับคุณ อ้าวใครทำปืนหล่นไว้ตรงนี้วะ เฮ้ย
ไอ้บ้าเบม
โอเคไปต่อครับทุกคน ก็ part นี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ